สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กับรถ เวฟ 110i นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมานำเสนอไอเดีย DIY นะครับ DIY ไส้กรองอากาศนะครับผมของเวฟ 110i นะครับ อันนี้ของลูกค้าใส่มานะครับ ผมว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับ ถ้าให้คะแนนคือผมให้100คะแนนเต็มเลยนะครับผม สุดยอดนะครับผม นี่นะครับ อันนี้จะเป็นไส้กรองของเวฟ 110i นะครับ ก็คือว่าไส้กรองน่าจะตันมานะครับ ไส้กรองตันแล้ว ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนไส้กรองใหม่นะครับ ทีนี้เขาก็จะตัดออกนะครับ ตัดเอาไส้กรองออกไปเลยนะครับ ตัดออกไปเลยนะครับ ตัดส่วนที่มันตันออกนะครับ เหลือไว้แต่ช่องตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาฟองน้ำนะครับ ตัดเอาฟองน้ำมาแล้วก็ใส่แทนเข้าไปนะครับ ใส่แทนแบบนี้เลยนะครับ ผมว่าเป็นไอเดียที่โอเคนะครับ เยี่ยมเลยนะครับเป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะครับผม ถ้าเป็นเวฟถ้าเป็น Dream Honda Dream 100นะครับ ฟองน้ำของเขานะครับ ตรงไส้กรองอากาศนะครับ ก็จะเป็นฟองน้ำเหมือนกันนะครับ เป็นฟองน้ำแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่ามันจะบางกว่านี้นิดนึง อันนี้เป็นฟองน้ำที่หนาอยู่นะครับ เขาก็จะตัด มาใส่แบบนี้นะครับ มันก็อาจจะไม่ได้กรอง 100% เหมือนกับ ตัวของเดิมมันนะครับ แต่ก็ได้ 80-90% นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็ผมว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับ ได้เป็นงาน DIY นะครับ ไส้กรองอากาศนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ สามารถนำไปใช้ได้นะครับ โอเคนะครับ ผมชอบมากเลยนะครับผมเยี่ยมเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ